ผ่านพ้นเดือนแรกของปี 2024 ไปแล้วนะครับ ก็เกิดการจัดอันดับที่น่าสนใจครับ โดยสถาบันวิจัยธุรกิจเกาหลีนะครับ ได้มีการจัดอันดับวงบอยแบนด์ที่ถูกพูดถึงมากที่สุด ผลการวิจัยดังกล่าวครับ ประมวลจากรายชื่อศิลปินบอยแบนด์ที่ถูกค้นหา และกล่าวถึงในสื่อต่างๆ มากที่สุด นับจากวันที่ 17 มกราคมถึง 17 กุมภาพันธ์ 2024 ครับ แล้วก็ปรากฏว่าศิลปินน้องใหม่อย่าง RIIZ ติดอันดับเกือบยกวงเลยทีเดียว อันดับที่ 1 ครับนำโด่งมาโดยวอนบิน ที่ปรากฏรายชื่อมากถึง 3,877,998 ครั้ง ซึ่งนอกจากวอนบินแล้วครับ สมาชิกคนอื่น ก็ติดอันดับถึง 6 คนจาก 7 คน ขาดเพียงซึงฮันคนเดียว RIIZ นะครับเป็นวงบอยแบนด์ในสังกัด SM Entertainment ที่ค่ายเพิ่งเปิดตัวเมื่อปีที่แล้วนี้เองครับ สมาชิกประกอบด้วยวอนบิน โซฮี ซึงฮัน ซองชาน อึนซอก โชทาโร่ และแอนตัน ซึ่งพวกเขาทุบสถิติเป็นวงบอยแบนด์ที่มียอดผู้ติดตามใน Instagram ทะลุล้านได้เร็วที่สุดด้วย สมกับเป็นบอยแบนด์วงแรกในรอบ 7 ปีของ SM เลยครับ
이건 emergency love.
โดยปกติช่วงต้นปีนะครับจะเป็นเทศกาลล่ารางวัลของวงการบันเทิง ซึ่งในปีนี้นะครับเวทีมหาชนฝั่งอเมริกาอย่าง People Choice Award ก็เรียกเสียงเฮให้กับฝั่ง K-POP ได้สำเร็จครับ เสียงเฮดังสนั่นงาน People Choice Award เลยนะครับ จัดขึ้นเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เมื่อจองกุกแห่งวง BTS คว้ารางวัลใหญ่ อย่างศิลปินชายแห่งปีมาครองได้สำเร็จครับ จากการเข้าชิงถึง 4 รางวัล นั่นคือศิลปินเพลงป๊อปแห่งปี ศิลปินชายแห่งปี ศิลปินหน้าใหม่แห่งปี และเพลงที่ทำร่วมกันแห่งปี นั่นคือ Seven ที่ featuring กับ Lotto ครับ
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, 7 days a week. Every hour, every minute, every second, you know, night after night, I'll be loving you by 7 days a week.
นอกจากนี้นะฮะ Stray Kids แห่งค่าย JYP ยังสามารถคว้ารางวัลศิลปินกลุ่ม หรือว่าดูโอแห่งปีกลับบ้านได้อีกด้วย โดย Account ทางการของ Stray Kids ได้มีการแถลงผ่าน X ว่าพวกเขารู้สึกเป็นเกียรติกับรางวัลที่ได้รับอย่างยิ่งครับ รางวัลที่น่าสนใจบนเวที People Choice Award ในปีนี้ Spotlight เนี่ยตกเป็นของ Taylor Swift ที่กวาดถึง 4 รางวัลครับ ทั้งศิลปินหญิงแห่งปี ศิลปินป๊อปแห่งปี คนดังแห่งปี และคอนเสิร์ต World Tour แห่งปี อย่าง Taylor Swift The Eras Tour
Are you ready for it?
ปิดท้ายวันนี้ด้วยการกลับมาของเจ้าแม่ล้างชาร์ตอย่าง IU ซึ่งเธอเป็นศิลปินคนหนึ่งนะครับที่เมื่อไหร่ประกาศว่าจะมีการปล่อยเพลงใหม่เนี่ยทั้งวงการเพลง K-POP นะครับก็พร้อมใจกันหลีกทางให้เธอเลยทีเดียวล่ะ เมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับถือเป็นฤกษ์ดีของการปล่อยมินิอัลบั้มที่ 6 ของ IU ในชื่อ The Winning โดยพร้อมกันนี้ครับเธอยังปล่อยมิวสิกวิดีโอเพลง Shopper เป็นเพลงแนวอิเล็กทรอนิกส์ป๊อปที่โชว์พลังเสียงของเธออย่างเต็มที่เลย ในมินิอัลบั้มอย่าง The Winning ครับมีทั้งหมด 5 แทร็กนอกจาก Shopper ยังมี Spore แล้วก็เพลงฮิตที่นำร่องไปก่อนหน้านี้อย่าง Love Wins All ด้วย นอกจากนี้ครับยังมีอีก 2 เพลงที่เตรียมเซอร์ไพรส์อย่าง Shoo ที่เธอได้ร่วมงานกับ Hyein แห่ง New Jeans และศิลปินรุ่นใหญ่อย่างโจวอนซอนครับ ปิดท้ายด้วย I Stand You เพลงที่เธอร้องแทนคำขอบคุณต่อแฟนเพลง
그날 그 밤처럼 나와 함께 겁 없이 저 물어줄래?
เรามาติดตามกันนะครับว่ามินิอัลบั้มล่าสุดของ IU เนี่ยจะทุบสถิติอะไรบ้าง เดี๋ยวเรากลับมาติดตามความเคลื่อนไหวของวงการเอเชียนป๊อปในโอกาสหน้านะครับ วันนี้หมดเวลาแล้ว ยังไงสามารถรับชมรายการย้อนหลัง รวมถึงอัปเดตข่าวสารความบันเทิงได้ทุกช่องทางเลยครับของ MONO29 วันนี้ผมญี่ปุ่นลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ